ครับวันนี้จะมาปั่นขมิ้น ที่เราตากไว้นะขมิ้นชันนะเห็นไหมตากแล้วนะครับสีได้ประมาณ5 แดดเห็นไหม เนี่ยได้ออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะ <laughs> เรามาปั่นดูนะครับเห็นไหมเนี่ย อันนี้ฝีมือเราทำเองนะฮะเอาตากแห้งนะ เอาหั่นขมิ้นแล้วก็ตากแห้งนะครับเราจะมาปั่นด้วยเครื่องอัน ปั่นสมุนไพรของจีนนะเห็นไหมเนี่ยมาดูนะครับ เมื่อ 4-5 วันก่อนเราก็ฝานแล้วตากก็เอาฝานให้ดูแล้วนะครับเห็นไหม เรามาดูนะครับ ปิดฝาให้แน่นแล้วก็เห็นไหมปิดเพราะว่าอันนี้มันแรงนะครับของ ปั่นสมุนไพรเนี่ยมันแรงนะครับเห็นไหม ปั่นนะครับเสียบไฟนะครับเห็นไหมก่อนที่เราเสียบไฟเรียบร้อยก็ ไฟแดงมันขึ้นแล้วเห็นไหมไฟแดงขึ้นแล้วเห็นไหม เนี่ยไฟแดงขึ้นแล้วนะไฟแดงขึ้นโอเคแล้ว เอานะครับ ปั่นไปสักพักก็ เขย่าเขย่าหน่อยนะครับ เขย่าเขย่าหน่อยกลับมันเห็นไหมครับ ปั่นต่อนะ เขย่าสัก2 ที 3 ทีนะครับเห็นไหม ครับเขย่าสักรอบนะโอเคแล้วทีนี้ก็ปั่นจนกว่ามันเสียงมันจะวิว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 นะครับเห็นไหม และเริ่มแรงละเริ่มแรงขึ้นละ ถ้ามันไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยแสดงว่ามันเป็นผงละครับ เสียงแบบเนี้ยฟังให้ดีนะเห็นไหม เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงเลยแสดงว่าละเอียดละละเอียดแล้วนะครับเห็นไหม ใช้ได้เลยนะใช้ได้ละ เนี่ยละเอียดแล้วฮะปิดเลยนะครับปิดเลยครับทีนี้ก็เอามาใส่กับ เนี่ยที่ปั่นไปหม้อเมื่อกี้มันได้2 หม้อเองนะไอเนี่ยอัน ซื้อมากิโลครึ่ง60 บาทได้ปั่นอันนี้2 ครั้งนะฮะเห็นไหมทีนี้ก็เอามาออกนะครับเห็นไหม ทีนี้เราก็จะหมุนออกแล้วนะครับเห็นไหมถอดไฟนะครับถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ หมุนเรียบร้อยแล้วนะครับเลย ทีนี้เราก็จะเปิดแล้วนะครับเปิดฝาเนี่ยเนี่ยเอาเอียง <laughs> เอามาใส่ตรงไอ้นี่เนี่ย ใส่ไอ้เนี่ยกระป๋องพลาสติกเนี่ยเห็นไหม ครับท่านเห็นเนี่ยฮะเนี่ย เอาดูใกล้ๆนะดูใกล้ๆเนี่ยครับเนี่ย <laughs> นี่แหละผงขมิ้นนะครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยสีแบบธรรมชาตินะเห็นไหม เทลงไปที่นี้ก็ เทลงไปที่นี้ก็เอา เนี่ยเอาแปรงนะครับแปรง เอาแปรงปัดนะครับ ค่อยๆปัดมันลงไปโอ้กลิ่นหอมมันกลิ่นขมิ้นครับเห็นไหม อันที่เขาทำมามันสีมันแปลกๆอย่างเงี้ยไม่รู้นะ <laughs> เราเอาทำเองดูก่อนนะครับขมิ้นนะครับ นี่ขมิ้นนะครับ ขมิ้น ผงขมิ้นนะครับ เห็นไหม ทีนี้ก็โอเคนะเนี่ย เอาไปใช้ได้เลยนะ เห็นไหม เอาแปรงมาปัดครับ แปะปัด แปรงปัดนะครับ เห็นไหม แปรง ครับ อันปัดข้างในนี่ด้วยนะ ข้างในนี่ โอ้ กลิ่นมันหอมเป็นขมิ้นเลยนะ เห็นไหม มันหอมเป็นขมิ้นเลย อันที่ซื้อมาแล้วมัน เอ๊ะ มันขมิ้น มันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ เอ๊ะ เขาเอาอะไร อันผงๆ อะไรใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ขนาดเราซื้อมา 60 บาทได้แค่นี้นะ โอ้ ถ้าไปซื้ออันของเขาก็ประมาณ 40 บาทนั่นเอง อันนี้ขนาดเราซื้อไอ้ขมิ้นมา 60 บาทนะ อันเนี้ย กิโลครึ่ง กิโลครึ่งนะ กิโล 40 บาท ก็ปั่นได้แค่เนี้ย สองหม้อ ไอ้หม้อปั่นเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ เห็นไหม ได้มาเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะ สีของมัน <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะ มัน เห็นไหมฮะ แล้วเดี๋ยวเอาไอ้สีไอ้ของที่เขาซื้อมาก็มาเทียบกันนะครับ เออ เนี่ย อันนี้ที่ซื้อมานะ สีที่เนี่ย ที่เขาซื้อมาตลาดอะไร มันเป็นอย่างนี้ สีมันเป็นอย่างนี้ อันนี้ของเรามันอย่างนี้เห็นไหม สีธรรมชาติ เราไม่มา เรามันสีธรรมชาติ ไม่ใช่สีนะครับ โอเคนะ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ครับ ก็ท่านก็ลองเอา ถ้าท่านไม่อยากจะโดนอะไร สารตะกั่ว ท่านก็ทำเองกินเองดีกว่านะครับ เห็นไหม ครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ